ส่องไอจีวิววรรณรทหลังเจษจบรัก 4 ปี เรียกได้ว่าปิดฉากรักลงไปอย่างน่าเสียดายอีกคู่แล้วเลยค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และนางเอกสาววิววรรณรทหลังโดนจับตามมาพักใหญ่ ซึ่งเจษก็เป็นคนออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองแล้วว่า ได้จบความรัก 4 ปีลงไปแล้ว เพราะมีเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ แม้ที่ผ่านมาจะพยายามปรับเข้าหากันแล้วก็ตาม สุดท้ายก็เลยคุยกันและตัดสินใจจบความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่าย ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่ 3 เข้ามาแน่นอน และยังคงเป็นห่วงอีกฝ่ายเหมือนเดิม ในขณะที่ทางฝั่งวิวเองก็ยังคงเก็บภาพ และโมเมนต์เก่าๆกับเจษไว้เหมือนเคย ไม่ได้มีการซ่อนหรือลบ ซึ่งแต่ละโพสต์นั้นก็หวานกันหนักมาก อาทิเช่น Happy Annie at เจด JPP รักมากแหละ ดูทำหน้า First time ครั้งแรกเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน ครั้งแรกที่มาฮ่องกงด้วยกัน เจดมาฮ่องกงครั้งแรก My Valentine เรื่อยๆ ไปจนแก่ เรียกได้ว่าวิวเองก็ยังอยู่ในช่วงเวลาทำใจค่ะ แต่ก็เลือกที่จะไม่ลบโมเมนต์เก่าๆ ที่เคยมีให้กันด้วย ยังไงก็ขอให้กำลังใจทั้งคู่ด้วยนะคะ